เออ เอ่อเฮียนธรรมะพร้อม มีอาหารให้กินพร้อม กินก๋วยจั๊บวันนี้ เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ เห็นเมนูไปนำ
มันไป
เอ่อบางอาทิตย์ก็เป็นข้าว อาทิตย์นี้เป็น เส้นเส้น
โอ้ยน้ำส้มว่างอยู่คนเยอะ
นี้เป็นเส้นเส้น เรียกว่าเขาตะมองเดียวที่ลูกหลาเรียกว่าเขาตะมองเดียวเนาะ
บอลปะ พอแล้ว อ่ะลูกอ่ะ มันต้องปิดเอาเด้อใส่
ไป
อ่าในซอนนี่ยังเหรอลูก
อืม นี่อาจจะเป็นนักธรรมศึกษาชั้นตรีตัวเด็กๆ
ป้าบอล
เอ่อใครปรุงแล้วก็ไปถามหมู่ในศาลา
เร็ว
นี่เฮียน่ะก็มีบัดนี้เอาใส่ถุงส่งที่ลูกหล่ะ ขนมใส่ถุงส่งมีถุงส่งอยู่ เออยัดใส่ในถุงขนม พูนนะพูนก็มี
นกก็ยิบใส่นกก็ปัดไปพื้นที่ลูกไปปรุงพุ่น
พูนพูนพูนหัวโตก็มีมอง
มันมันกออยู่หม่องนี้ไง
เดี๋ยวมาทั้งพี่ มองเออ
ได้ซ้อนแล้วบ่หั่นนี่ซ้อน
ชิมมาก่อน ชิมดูก่อน บ่ยิ้มมาเติมให้บ่ยิ้มมาเติมอีก
มันกินเบิดเลย
ขอใส่พริกหน่อย
ใส่น้ำปลายิ่ง
มันว่าแล้ว
มันมีเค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 
เอาหยังอะไร
เอามาดิ
หนูกินเบิดน่ะจะเก็บแน่เด้อเด้อ
ไปเรียบร้อยไป เขาอยากลองชิมหน่อย
หนึ่งสองสามหม้อยังอยู่หม้อหนึ่ง สองสามหม้ออยู่ไรอยู่
มาแซ่บอย่าหา เดี๋ยว เฮ้ยลินจีผู้ใดนี่เอาเด้อ นี่เอาท่องเดียวท่อง
อืมอย่าลืมช้อน
นี่ไม่กินข้าวเหนียว
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ขอมาเบิ่งดูสิ มีคนมาหิวเขาเหรอ
อืม
แข่งนี้ก็ได้
อ้าวเฮียน่ะอ่า
มันไม่ยอม
พี่ปากลามาปรุงตั้งพี่ลูกพี่มาพี่มาพี่มันไหนมันมา ขนมมาไว้สักก้อนลูกค่อยเอา น้ำปลาน้ำปลา
อืม
เกี่ยวว่าขนมหมอ เอามานี่
ตัวระเบิด โอ้เร็วจริง รสชาติก็พอได้อะ โอ้ย เจียว เนี่ยมันน้อง เนี่ย ทำไมกีทำไมมีแต่ดิฉัน
นี่ได้เราว่าทางนี้ อ่าป้ายบัดนี้
ใส่หยังลูกใส่หยัง
เออพริกเบิดอ่ะเบิดแล้วบ่พริก
อ้าวเจ๊โตปรุงเทื่อที่เท่าไหร่นี่
อาทิตย์นี้กินก๋วยจับ
มันมองไปอยากปรุงกับเขาเลยค่ะ ไม่ไม่
นี่
ใส่ได้หลาย
มีเยอะใส่เยอะ
ตัวเขาบอกว่าตัวบออยากใส่เครื่อง
เขาจะใส่หลด เจ้าน้ำตาจะตายเนี่ย
ๆปาด
แบบบ่ต้องปรุงเยอะปรุงแบบ
พอดีพอดี
ปาด
มีแบบบ่ดี
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ได้ก็ไป
อย่าพึ่ง
ซีบซะก่อนจะไป
พี่ซิมพระอาจารย์เป็นคนซิมใส่ลูก
ยืนกินอยู่นี่
เผ็ดเลยนะ โอ้ย แอม
เดี๋ยวรู้ป่ะแซ่
อร่อย
ซิมึง
พี่บอลถูกใจ
เออเนาะ
แซ่บกระเซ้า
ใจ เนี่ย
โอ้ยแย่งเข้า
สอนดิน
ไหนอะพี่ผม
อืมกลุ่มสุดท้ายแล้วนะกลุ่มสุดท้าย
อันนี้นะลูก
สุดท้าย
พี่
โอ้เบิดพอดีสามหมอ มารอบสองได้อยู่บ่เนี่ยได้อยู่เนาะ รอบสองก็ได้อยู่มี ได้อยู่
อย่าตักอย่าตักเต็มที่หนู
อ่ารอบสองได้สบาย
โอ้มาไม่ไปทำงานเลยถ้าอาจารย์หนูอยากกินข้างนอก
บ่ได้ ไปไปไป
มันผสมหลาย
เดี๋ยวเราชิมก่อน มันยังบ่เผ็ดยัง
เออไม่เอาว่าเพชร ส้มหอมมันจะสางมันสบายใจ
อืม ส้มเฮากินแซ่บๆ อ่ะเขาใส่ไปเด็กหน่อย จุดโทษจุดโทษ ซื้อแล้วว่ากินเลยมันบ่นี่
ได้แต่ว่ามันมาเพชรแค่นั้นน่ะ
พระอาจารย์พริกมันบ่เผ็ดเด้อ
อืม
เออพระอาจารย์พริกมันบ่เผ็ด
แต่บางทีไม่เข้ากลับเนี่ย
กินซ้ำนั่นล่ะลูกแม่ก็มีเท่านั้น
ได้ละ
บ่มีลูก
โอเคพอดี
ซ้ำนั่นล่ะ
กินก่อนจ้ะ
เดี๋ยวเมื่อมันสิแสบท้อง
ไป ไปไม่ได้ไปไปไป
ได้แล้วก็สิได้
ไปว่าไม่ได้ขนม
เอออยู่บ้าน
ก็มาเลย
อ่าหมดแล้วบัดนี้ สลับสับเปลี่ยนกันไป